สเปนยกเลิกกักตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไม่แสดงอาการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาทางการสเปนได้ประกาศว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยจะไม่ต้องกักตัวเป็นเวลา เจ็ด วันอีกต่อไปซึ่งมติดังกล่าวมีขึ้นในที่ประชุมคณะกรรมการสาธารณสุขของประเทศซึ่งมีผู้เข้าร่วมจากกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้แทนจากชุมชนปกครองตนเอง สิบเจ็ด แห่งโดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ โดยผู้ต้องสงสัยทั้งหมดจะไม่ถูกบังคับตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า ยกเว้นกลุ่มคนเปราะบางซึ่งมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกลุ่มสตรีมีครรภ์หรือผู้มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือผู้ทำงานในสภาพแวดล้อมเสี่ยงสูงอาทิการดูแลสุขภาพอย่างไรก็ดีทางกระทรวงสาธารณสุขของสเปนได้แนะนำผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการเล็กน้อยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไป